กลับเข้ามาในช่วงแก้ประเด็นค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เมื่อที่เราทราบกันว่าอยู่ในห่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะหลายคนวางแผนไปเที่ยวกันแล้วนะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันมั่งรอบบ้านไปเจอญาติๆกันมั่งค่ะแน่นอนว่าการไปเที่ยวเนี่ยต้องไปเจอคนมากเลยพี่บ่าวอูนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าโควิด -19 นี่ยังไม่ได้หายไปไหนยังอยู่กับเราค่ะเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองในการลดความเสี่ยงที่จะรับเชื้อพันธุ์พืชกันมั่งวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
อืม
ครับสวัสดีครับมาโอครับยิงเอาครับผม
สวัสดีครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ครับ
ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ
ครับ
ครับผม
คุณหมอครับคุณหมอมานั่งกับเราวันนี้แล้วไม่ใช่หน้ากากนี่ก็บรรยากาศก็ดีขึ้นเลยนะ
ดูผ่อนคลายขึ้นสักนิดนึง
ครับ ครับครับครับ
<laughs> นะครับ ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอว่าบรรยากาศในภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสถานการณ์โควิด -19 เป็นอย่างไรบ้างครับปัจจุบัน
ในส่วนของสถานการณ์โรคโควิด -19 ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับณตอนนี้นะครับจะมีผู้ป่วยรายใหม่ที่เข้ามาในระบบของเรานะครับประมาณวันละประมาณ
ครับ อืมอืม
60-70 คนต่อวัน
ครับถือว่าเยอะไหมครับ
ในจัง ในลดลงครับในจังหวัด
ลดลง
อ๋อลด
สุราษฎร์
นะครับ
ลง
เปรียบเทียบกับ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราลดลงเพราะว่า2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
ช่วงต้นเดือนที่แล้วเนี่ยเราจะมีอัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ300 คนต่อวัน
อื
นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงประมาณ
ม
60-70 คนต่อวัน
นี่แค่ตรวจพบนะครับ
นะครับ ที่ตรวจพบแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับแต่จะมีบางส่วนที่เขาตรวจพบแล้วเขาไม่มีอาการนะครับก็จะมีอยู่บางส่วนเหมือนกันแต่นี่ที่เข้าระบบนะครับแสดงว่าโรคนี้ยังคงอยู่ที่ในบ้านเรานะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนก่อนนะครับว่าโรคโควิดยังอยู่กับคนสุราษฎร์อยู่นะครับ
อ๋อ อืม ครับ อืม ครับ แล้วอัตราผู้เสียชีวิตนะครับ
อัตราผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.5 นะครับก็คือยังมีอัตราการเสียชีวิตในอัตราที่ต่ำครับ
อ๋อถือ ต่ำมาก
ค่ะ
ตอนนี้แล้วก็ผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลก็ลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการรักษานั้นเราถ้าคนที่มีอาการเนี่ยเราพร้อมรักษาทุกคนตอนนี้นะครับอัตราการตายก็เลยค่อนข้างจะน้อยนะครับ
นะครับ อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คิดว่าที่สรุปก็คือเรื่องโควิด -19 ยังอยู่กับบ้านเรานะครับแค่สุราษฎร์
ครับ
มีข้อมูลจากนำเสนอตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าช่วงที่มีกิจกรรมรวมกลุ่มของบ้านเราไม่ว่าเราติดตามนะครับตั้งแต่ช่วงของการออกพรรษาเรามีทอดกฐินมาโดยงานลอยกระทง
อืม อืม ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยอัตรา ผู้ป่วย
ครับ
จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะสูง
อืมอืม
นะครับแต่หลังพอหมดจากกิจกรรมช่วงนั้นมันก็
อืม
อื
จะลดลง
ม
อืม
ซึ่งตอนนี้จะเข้าเทศกาลปีใหม่
ครับ
นั่นแหละค่ะ
นะครับก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจะต้องมีการเฝ้าระวังของแต่ละคนด้วยนะครับก็คิดว่า
อืม
ช่วงนี้เนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ถ้าเราป้องกันตัวเองดีๆเราก็สามารถปลอดภัยได้ครับ
อืมคือคุณหมอจะบอกว่าทุกครั้งที่เรามีเทศกาลมีการ
ครับ
ใช่ครับ
จัดงานที่แบบคนเยอะๆ
ใช่ครับ
อืม
ก็มีความเสี่ยงที่ว่าผู้ป่วยจะเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นปีใหม่นี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับไม่ได้
อืม
อืม
เสี่ยงนะครับเกิดเคิมขึ้นแน่นอน
เกิดขึ้นแน่นอน
มีปาร์ตี้แต่มาทันทีนะครับ
นะครับในช่วง ครับก็คือถ้ามีกิจกรรมรวมกลุ่มใหญ่ๆนะคือซึ่งเป็นวิถีชีวิตปกติอยู่แล้ววิถี
อืม
อืม
ชีวิตยังคงเดินมาปกติครับแต่ว่าอยากจะเห็นว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นในช่วง
อืม
ครับ
ที่มีการรวมกลุ่มกันเยอะๆมีกิจกรรมมีสังสรรค์ในปนี้ครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ทางสสจสุราษฎร์ธานีของเรามีแนวทางในการป้องกันพันธุ์พืชมั้งไหมคะ
ในส่วนตรงนี้นะครับณตอนนี้เนี่ย ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง
ครับ อืม
นะครับก็คือมาตรการเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับการสวมหน้ากากอนามัยในกรณีที่มีที่คนเยอะๆหรือที่ที่ว่า
อืม ครับ
อืม
แออัดนะครับหลีกเลี่ยงในที่คุณแน่นๆนะครับเราพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม อืม
การล้างมือบ่อยๆ
ครับ
ล้างมือบ่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือคิดว่าคนสุราษฎร์หลายๆคนเนี่ยถ้าไปดูที่ไหนเนี่ยจะสวมหน้ากากค่อนข้างจะ
อืม
อืมอืม
เยอะ
อืม
นะครับแล้วมีการจุดล้างมือของทุกๆที่ทุกๆที่
อืม ครับครับ
ค่ะ
นะครับก็คือตรงนี้นี่ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณทุกๆคน
อืม
นะครับที่รวมกันและก็ณวันนี้พฤติกรรมของคนในการดูแลโควิด
อืม
-19 หลายคนว่าโอ้ยลดลงไปจากเดิมแต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่ไม่มีโควิดเราดีขึ้นมา
อืม
นะครับ
อืม
เหมือนเราจะเห็นนะครับว่าข้าวร้านสะดวกซื้อข้าวห้างอะไรต่างๆทุกคนจะสวมหน้ากากหมดเลยถึง
ตรงนี้ก็คิดว่า ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แม้ว่าจะไม่มีการบังคับก็ตาม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะนี่ยังจำคำพูดคุณหมอได้คุณหมอบอกว่าหน้ากากไอ้ไรใส่ไปได้เลยนะคะ
อืม
ใช่ครับ
คุณหมอทันว่าทันใส่หน้ากากผ้า
อืมอืม
หน้ากากผ้าผมใช่ผม
ก็ป้องกันได้เหมือนกัน
อืม
ครับผม
แต่ว่าสักสักคิดนะคุณหมอน่าจะเป็นนั้นนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็คือมาตรการแบบครอบจักรวาลยังคงใช้ได้เหมือนเดิม
อืม
ใช่ครับใช่ได้เหมือนเดิมครับผมครับ
นะครับอืม
อืม
และที่สำคัญก็คือว่ายังเน้นความสำคัญของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
ครับผม
อืม
วัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยคนสุราษฎร์เนี่ยยังฉีดได้หน่อย
ครับ
ค่ะ
ได้อยู่ที่ประมาณ 35% นะครับเข็มกระตุ้นเข็ม3เข็ม4นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมกระทรวงสาธารณสุขเคยประกาศแล้วว่าณวันนี้ที่มีความจำเป็นคือประมาณ4เข็ม
อืม เอา
สี
นะครับ
ฟันธงเลยว่าสีเข้ม
เข้ม
ครับตอนนี้ฟันธงมา4เข็มครับ
สีเข้มเลยนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตาม
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วไปชี้กันได้ครับคุณหมอ
ตอนนี้เนี่ยการฉีดเรามีการรณรงค์อยู่ทุกหน่วยบริการ
ครับ อืม
นะครับทุกหน่วยบริการเรายังมีวัคซีนทุกประเภทให้ฉีด
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการรณรงค์ทุกคนรับทราบแล้วนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็เรามีการตั้งรับอยู่ทุกแห่งนะครับก็ยังเชิญชวนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับพี่น้องประชาชนที่ยังฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นยังไม่ครบ
ครับ
ยังไม่ได้ฉีดนะครับหน่วยบริการสาธารณสุขทุกแห่งนะครับสามารถฉีดวัคซีนได้
ค่ะ
สาธารณสุขรพสตถูกแห้ง
ทุกแห่งครับทุกแห่งครับ
เดิน walk in เข้าไปได้
อืม
ครับผมได้เลยครับผม
เลย
อืม
นะครับ
อืม
วัคซีนมีเพียงพอรอแต่คนไปฉีดตอนนี้
มียังพอใช่ครับใช่ครับ
เข้าไปถึงบอกแจ้งบอกอยากจะฉีดยี่ห้อนี้ได้ไหมครับ
อืม
ใช้ได้ครับได้ครับถ้าเราจะเหลือขนาดนี้เราไปประสานงานก้อนได้เลยนะครับก็
อืม
อืม
บางภาวะเขาเจ้าที่ก็จะได้มีการเตรียมการให้เรามีพร้อมทุกชนิดครับ
อืม
อืม
นะครับก็ตอนนี้ยังไงเชิญ
อืม
พี่น้องประชาชนนะครับเข็ม3เข็ม4เรายังฉีดกันได้หน่อยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ถ้าได้ฉีดได้ครบมากขึ้นวันนี้ความปลอดภัยการแพร่กระจายหรือความการป่วยอัตราการป่วยตายก็จะลดลงวันนี้แล้ว
อืม ครับ
นะครับ
คุณหมอเน้นถึงความจำเป็นของเราต้องไปฉีดนะครับ
อืม
ก็คือตอนนี้นะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่สำคัญที่สุด
อืม
ในที่เราได้ฉีดกันมาเข็ม 1เข็ม2ทำให้อัตราการป่วยหนักลดลง
ครับ
ค่ะ
ลดลงครับ
อย่างเห็นได้ชัด
อืม
อัตราการป่วยตายลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดฉีดให้ครบมันสามารถทำได้ดีวันนี้
อืม
นะครับก็คือผมก็จะเชิญชวนตลอดนะครับพี่น้องสาธารณสุขทุกคนก็เชิญชวนให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้
อืม อืม
ครับ
ครบ4เข็มตลอดครับ
อาจจะป้องกันการแพร่ระบาดได้ด้วยไหมครับ
ป้องกันการแพร่ระบาดนี่เนื่องจากวัคซีนมันมีการกลายพันธุ์แล้วก็มีการที่ว่าใครเขาจะว่าลบเลี่ยงวัคซีน
อืม อื ม ครับ
อืม
อาจจะมีการติดเชื้อกันได้แต่ว่าในส่วนของการความรุนแรงอาการของโรค
ค่ะ
อืม
จะลดลง
อืม
สังเกตนะครับตอนนี้คนจะไม่ค่อยมีอาการมากเลย
โดยเฉพาะครับ อืมโดยเฉพาะกลุ่มหนักๆกลุ่ม
นะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม
กลุ่ม 608
608 นะครับ
608ครับผมครับ
อืม
เน้นว่าควรจะไปฉีดเลย
ค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะเข็มล่าสุดที่ว่าเกิน4 เดือนไปแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับผมครับผม
อืมค่ะ อันนี้ก็ในส่วนของการดูแลตัวเองจากโรคโควิด-19 ก็เราก็มีการบูรณาการกับหลายๆหน่วยงานใช่ไหมคะคุณหมอในการรณรงค์ให้ไปฉีดเข็มกระตุ้น
ใช่ครับผม ครับ
นะคะทีนี้มาอีกถึงหนึ่งเรื่องที่ต้องป้องกันในช่วงเทศกาลก็คือเรื่องของอุบัติเหตุมังค่ะตอนนี้หน่วยงานสาธารณสุขของเราเนี่ยได้รวมกับหน่วยงานในการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ไหมคะ
ในช่วงปีใหม่นะครับสิ่งที่ต้อง เฝ้าระวังก็คือช่วงการเกิดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาล
ครับ
ค่ะ
เราใช้คำว่า7วันปลอดภัย
ค่ะ
นะครับวันที่29ถึง29ธันวาคมถึงวันที่ 4มกราคมนี้นะครับในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรารวมกับพี่น้องสาธารณสุขทั้งหมดนะครับเราเปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติการ
อืม ครับ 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 อืม
ในการป้องกันและก็ไปแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทางการจราจรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามี2มาตรการหลักๆครับคือมาตรการหลักแรกคือของการ
ค่ะ
รณรงค์ป้องกัน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะเราก็บูรณาการรวมกับทางผู้ว่าการจังหวัด
อืม
นะครับในการลดที่จะลดอัตราการตายขึ้นมาให้ได้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีในส่วนของสาธารณสุขเราจะมีการบังคับใช้กฎหมายพรบ
อืม
อืม
แอลกอฮอล์
อ
นะครับเพราะฉะ
อืม
ืม
นั้นฝากถึงผู้ประกอบการและก็ทุกๆคนด้วยนะครับว่าในช่วงที่เทศกาลเราจะมีการบังคับใช้กฎหมายและมีการเข้มนะครับในเรื่องของพรบแอลกอฮอล์
ครับ ครับ
ค่ะ
วิธีปฏิบัตินี่พันเพื่อครับ
ไม่ว่า วิธีปฏิบัตินะครับไม่ว่าก็คือพรบแอลกอฮอล์นี่คือไม่จำหน่ายให้เด็กนะครับในที่อายุตั้งแต่20
อืม อื มอืม
ปีนะครับการเวลาที่จำหน่ายนะครับเวลาไหนนะครับ
ครับครับ อืมอืม
11 โมงถึงบ่าย 2หลังจากนั้นหยุดไปค่ายทีช่วงเย็นนะครับเย็นถึงเที่ยงคืน
ครับ อืม
อืม
ไม่มีเกินเที่ยงคืน
ไม่มีขยายเวลาออกไป
ครับ
ค่ะ
นะครับอืม
ไม่มีการโฆษณาแอลกอฮอล์ลดแลกแจกแถม
ครับอืม
เชิญชวนนะครับไม่ติดป้ายโฆษณา
อืม
อืมอืมอืม
แอลกอฮอล์ในทางชักจูงให้คนมาบริโภค
มาซื้อ
อื
ใช่ครับ
อืม
ม
การตรงนี้เนี่ยก็เราจะทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ในช่วงปีใหม่เราจะมีความเข้มข้นตรงนี้นิดหนึ่งเ
ครับ อืม
ค่ะ
พราะทุกคนก็รู้นะครับว่า ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับมันเกี่ยวกับ
อืม
อืม
แอลกอฮอล์ในเรื่องการเกิดอุบัติเหตุครับ
ครับ เมาไม่ขับเสพไม่ขับนะครับ
ใช่ครับ
อืม
โดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเรานี่เป็นทางตรงยาวๆด้วยนะครับช่วง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ชุมพรมาสุราษฎร์สุราษฎร์เป็นนครนี่ทำให้
อืม
ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับในส่วนของสุราษฎร์ธานีเนี่ยอัตราการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยที่บูรณาการรวมกับจังหวัดเนี่ยเราเกิดได้ถนนทุกสายเลยใกล้เคียงกัน
เยอะนะครับ อื
ค่ะ
ถนนหลักถนนรองถนนหมู่บ้าน
ม ครับ
อืม
นะครับตรงนี้กระจายได้หมดเลยนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าปัจจัยหลักก็ยังเป็นของเรื่องของแอลกอฮอล์
ครับ
นะครับในการขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ
อืม
ครับ
นะครับถึงการนี้คือการรณรงค์ป้องกันครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับเราจะมีการตั้งรับเตรียมความพร้อมในการรักษาพยาบาลหากเกิดเหตุ
อืม ครับ
นะครับสุราษฎร์ธานีเราไม่เหมือนเพื่อนเราต้องเตรียมไว้หมดทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือทางบกเนี่ยเรามีระบบของการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ
169ในทุกเครือข่ายบริการ
ครับ
นะครับและความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยกู้
อืม
อืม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 
ชีพกู้ภัยทุกแห่ง นะครับอันที่สองก็คือในส่วนของทางน้ำ
ครับ
ทางน้ำเรามีพื้นที่เสี่ยงอยู่2จุดก็คือทะเลกับ
อืมครับ
ค่ะ
เขื่อนราชประภา
อืมอืมครับ
อืม
นะครับ
ผม
แล้วก็ทาง อากาศซึ่งตอนนี้สุราษฎร์ธานีเราใช้คำว่าไทยสกายด็อกเตอร์
อืม ครับ
สุราษฎร์ธานีเรามีทีมแหละมี
อืม
อืม
เครื่องบินจากไม่ว่าจะเป็นของกองบิน7ที่มารวมกับเราหรือว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค8ที่มารวมกับเรา
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับตอนนี้เราจะเตรียมความพร้อมไว้หมดเลย
อืม
ครับ
ในการรองรับหากเกิดเหตุในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืมอืมอืม ครับคุณหมอครับขออนุญาตกลับไปเรื่องโควิด
อืม
-19 อีกสักคิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่จีนเขามีการประกาศว่าวันที่8มกราคมเป็นต้นไปนี่เขาจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วไทยเราน่าจะเป็นเป้าหมายหลักเหมือนกันนะครับเราได้มีการพูดถึงเรื่องนี้มั้งยังครับในการเตรียมรับ
ในส่วนของเราที่ในจะเกิดขึ้นคือหลังจากวันที่8จะประเทศจีนจะสามารถเข้ามาเที่ยวเมืองไทยได้และคิดจะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาในเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับโดยเฉพาะสุราษฎร์
ในส่วนของสุราษฎร์เราส่งเสริมให้มาเที่ยวสุราษฎร์อยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อเรา
นะครับ
อืม
ไม่กลัวเลยครับ
ส่งเสริมนะครับไม่กลัวขับตรงนี้แต่
ไม่กลัวอืม
ในมาตรการในการป้องกันณวันนี้ ที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะครับในนักท่องเที่ยวของ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ยุโรปหรือของฝรั่ง
อืม
ที่เข้ามาในมาตรการต่างๆเราคงมีมาตรการอยู่แล้ว
อื
นะครับจำนวนที่มามากเนี่ยก็คือไม่ได้อาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะเกิดการกระจายได้ที่มากขึ้นแต่ว่าอยู่ในภายใต้การควบคุมและการวางระบบตรงนี้ครับ
ม อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เรา พร้อมที่จะวางระบบเพื่อจะป้องกันและก็ในการดูแลเรื่องโควิด -19 นะครับเพื่อจะ
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นด้วยครับ
ครับ คุณหมอบอกว่าไม่ว่าก่อนหน้าจีนจะเปิดคนนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่แล้ว
อืม ใช
ครับณวันนี้ครับณวันนี้ครับ
่
<laughs> ครับนะ
ใช่ครับ
อืมอืม
วันนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจีนเข้ามาอีกก็ไม่
ครับ
ไม่พรื้เราก็ดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมใน
ปลื้อครับ
ใช่ครับ
อืม
ช่วงของโควิด -19 นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะที่อยากใจคุณหมอได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสองเรื่องเลยทางในเรื่องการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องโควิด
อืม
-19 รวมไปถึงการเดินทางใช้ถนนให้ปลอดภัยในช่วงปีใหม่กันค่ะคุณหมอ
ครับ
ครับก็ อยากบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าผมพูดเสมอนะครับสุขภาพเป็นของเราเองสุขภาพไม่ใช่ของหมอนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่นะครับที่มี ความห่วงใยจากครอบครัวสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังพี่น้องประชาชนทุกๆคนสองเรื่องคือเรื่องอุบัติเหตุช่วงปีใหม่และก็เรื่องโควิด -19 นะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับรบกวนพี่น้องประชาชนและก็ประชาสัมพันธ์นะครับในการจัดการตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด
ค่ะ
-19 ใส่หน้ากากนะครับรักษาระยะห่างและก็ล้างมือเราจะปลอดภัยได้ในส่วนของมาตรการอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่มีสตินะครับปฏิบัติตามกฎจราจรตามแนวทางการจัดการ ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะครับซึ่งสองอย่างนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกๆคนและผมเชื่อมั่นนะครับศักยภาพนะครับของคนสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีของเราเราจะรวมกันในการดูแลตัวเองดูแลเพื่อนบ้านดูแลทุกๆคนดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยทางโควิด
อืม
-19 และก็อุบัติเหตุรถครับ
ครับผม
นะคะก็ปฏิบัติตามเมื่อที่คุณหมอว่าคุณหมอยืนยันแล้วแหละแต่โครว่าในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเรื่องของการวัดระดับแอลกอฮอล์
อืม ครับ
ใช้กฎหมายจริง
ครับ
ไม่เตือนใช่ไหมคะคือ
อืม
ครับ
ครับ
ใช้กฎหมายเลยนะคะอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะที่มาร่วมคุยกับเราในรายการนะคะ
ครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากครับยอง
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ